คุณคิดว่าพวกเขาเก็บของพวกนี้ไว้ทำไม ที่นี่เด็กทุกคนต้องนำข้าวเปล่ามาเองจากบ้าน เพื่อที่จะมารับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน เด็กบางคนมีกล่องใส่ข้าว แต่ไม่ใช่เด็กทุกคนที่จะมีได้ เด็กบางคนต้องใช้ถุงพลาสติก ถุงขนม ซ้ำแล้วซ้ำอีก ล้างแล้วล้างอีก เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่อีกครั้งในวันถัดไป คุณเห็นภาพพวกนี้แล้วรู้สึกยังไง ร่วมบริจาคกล่องข้าวเพื่อให้เด็กๆเหล่านี้ได้มีไว้ใส่ข้าวมากินที่โรงเรียนด้วยกันนะคะ